观音菩萨妙难从，清净庄严累劫修，浩浩红莲暗珠下，弯弯秋月锁眉头，听众甘露长片沙，手里杨子不计求。
ตรงข้าม ส่วนนี้นะคะก็คือ คลองน้ำชลประทานเป็นจุด กักน้ำซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ
千处祈求，
ประตูเข้าวัดพอดีค่ะ
千处意，苦海长作渡人舟。观音大士心好圆通，十二大愿十红身，苦海渡毕竟，救苦寻声，菩萨不现身。观音菩萨妙难从，清净庄严累劫修，浩红莲暗处香，弯弯秋月锁眉头，萍踪甘露长天上，手里杨子不记秋。
ท่านไปจังหวัดบริสุทธิ์ ข้างวัด อาตมา ใส่ ย่านเพิ่นบ่ว่าง
千处祈求，
รถกันบ่ว่าง
千处意，苦海长作渡人舟。
เงินอีก
观音大士，
เงินของเงินเมื่อนานที่ตามไม่
心好圆通，十二大愿是红绳，
แ
苦海渡毕竟，
บอกว่าเพิ่น
九不寻声，
ถาวาริ
无萨
ปูราปะริปู
不现
นังเปตนา
身。
อิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
观音菩萨妙难从，清净庄严泪皆休，浩浩红莲暗处香，弯弯秋月锁眉头，萍踪甘露长天上，手里杨子不记秋。
อันข้างหลังนี่ มายก ขึ้น
千处祈求
ไม่หลายๆเนาะ ไปมาหาใหม่ครับ
前出迎，
มา มา
苦海
ที่มัน
长作渡
เราบ่ต้อง
人
เพราะว่ามัน
舟，观音大士
ไม่คือการโชว์
心
คือการ
好圆通，
บุญถ้าหน้าบุญมันจะแค่
十二大
แค่
愿
น้ำบุญ
是红
ให้ผู้หลายๆ
身，
พี่น้อง
苦海渡秘
มันบ่ยาก
境，救度群生，
ลาบพระประสงค์นั่ง
菩萨
พระสงฆ์นั่งมานั่งนั่ง
不
เรื่องกับเพิ่น
现
แล้วเขาเกิดบารมี
身，
พระสงฆ์งามแล้วเกิดบารมี
南无观
พระพุทธเจ้าเห็นหน้าข่อยเพิ่นว่าซั่นนะ
世音菩萨
เราเรา
摩诃
เพิ่นเพิ่นเขาเพิ่นเป็นค่ะเพิ่นเบาต่อ
萨，南无
เว้า
观
มันก็
มา
มันเป็นจังไดดอกเพิ่นว่าซั่น
世音菩
มันมันเป็นจังไดก็
萨
เพิ่นเพิ่นเดี๋ยว
ค่อย
摩
เว้าเว้าให้นั่งฟังอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นธุดงค์มาติค่ะ
萨。
อ่าเพิ่นเที่ยวมายโสเที่ยวมานี่ก็ที่แรกที่คุยกันนี่เพิ่นก็รู้จักกันกับ ไอ้อย่างสมเด็จย่านนี่ล่ะที่ที่มาวางศิลาฤกษ์โบสถ์นี่นะ
สมเด็จญาณสังวร
บ่แม่น
อ่าอหย่าง
ผู้เนาะยัง
อ่าพุทธิอหย่างล่ะพุทธิ
วัดโรมนี่ก็อยาก
เออสมเด็จย่านวโรดม อืมที่มรณภาพแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
เพิ่นเป็นมาพระอยู่กรุงเทพติค่ะ
พระยุงเทพ
อืมกรุงเทพพุ่นน่ะเบิด
อ่าเพิ่นเป็นบ้านนี้เพิ่นก็เลยว่า อ่าไทยไทยเจ้าเที่ยวเมืองอุบลอยู่บ่เซาเจ้าก็คือบ่หาเฮ็ดหม่องสร้างเฮ็ดหม่องวัดสร้างวัดแหน่ว่าซั่น
อืม
เออก็บ้านนี้ เริ่มแรกมันก่อนสิมีวัดนี่หมายความว่าสิมีวัดบ้านผู้ท่องสิมีวัดมานี่มันมาจากหลวงปู่จีวัดป่าสนามชัย
ค่ะ
หลวงปู่จีเราว่า อยากได้วัดเด้เราว่าเราเห็นเราก็เลยว่าให้มาให้มาเฮ็ดอยู่ที่ปราสาทมาเฮ็ดปราสาทหันบ้านนี่พอมาเฮ็ดอยู่ปราสาท มาได้ข้าวหนึงก็มามีปัญหามีปัญหาแล้วบ้านนี้ อาจารย์มหาอุทัยแล้วครับ อ่าบักกะ
มหาถาวร
อาจารย์มหาถาวรก็ลงมาว่าสิลงมามาเพิ่นมาวัดป่าสนามชัย ลงมาว่า อ่าอยากได้ที่หาที่บัดมาหาไสก็บ่ได้บัดหาไสบ่ได้เลย พอดีอาจารย์มหาไทยเลยลงมาเราก็เลยมาคุยกันว่ามันสิมีคนซื้อที่ให้แล้วเด้ออันพ่อใหญ่หาหาหาที่เด้อ หาที่บ่อนสิสร้างวัดเฮาหามันได้ให้ได้ฟังนี่
อืม
ก็เลยมาคุยกันกับแม่ยายผานกับพ่อใหญ่บัวพวกเราพ่อใหญ่บัวเรา อ่าเสียชีวิตแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ มาคุยกันเพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นดินของพ่อใหญ่บัวอยู่นี่
อืมจักไรค่ะ
อ่าดินทั้งหมดมันสิบสามไร่ละบาดนี้ก็ได้มา หลังจากหันมาก็ไปถามสื่อน้ำเพลินถามสื่อน้ำเพลินพอได้ซื้อน้ำเพลินเบิดแล้วซื้อนั่นแม่นอาจารย์ทรงพลมาซื้อ อาจารย์ทรงพลพันขาวที่เที่ยวออกเที่ยวเขาอยู่วัดปทุม อ่าเพิ่นเป็น
อืม
หมอดูมั้งคือจะเป็นหมอดูล่ะเพราะว่าเพิ่นเที่ยวมาซื้อที่ซื้อหยังนี่นี่ อ่ามากับแม่บ้านเพิ่น
อาจารย์ทรงพลนี่เป็นคนธรรมดาติ
อ่าเป็นคนธรรมดากับเป็นคนทั้งลุมเฮาเพิ่นล่ะแต่ก่อน
แต่ว่าเป็นคนทางกรุงเทพ
ครับแต่ว่าไปอยู่กรุงเทพแต่ก่อนเคยไปบวชเป็นเณรอยู่วัดปทุม
จ้ะ
อ่า อ่านำกันแต่ก่อนบวชอยู่ อยู่วัดศรีอุบล
อ๋อ
เป็นเณรอยู่ศรีอุบลจากศรีอุบลก็จังเข้าไปอยู่วัดปทุม
อ๋อ สรุปว่าเพิ่นเป็นคนอุบลอยู่เนาะ
ครับผม
อาจารย์ทรงพลเนี่ย
มานี่หลังจากหันมาอาจารย์มหาไทยก็เลยว่ามีมีมีเจ้าภาพที่ซื้อที่ก็มาคุยเรื่องที่เรื่องหยังกันแล้วมาคุยตกลงกันได้ อาจารย์ทรงพลเราก็ซื้อแล้วบ้านนี้อาจารย์มหาไทยนี่ว่าต้องการว่า จะได้แค่เก้าไร่
จ้ะ
อ่าคันแค่เก้าไร่นี่ อ่าอาจารย์มหาไทยก็เลยว่าอาจารย์ทรงพลก็เลยว่าอัน พ่อผู้ใหญ่ไป อ่าติดต่อกับทางที่ดินเลยนะให้มาจากการให้ผมก็เลยก็เพราะว่าช่วงที่ผมก็หูจักกันกับที่ดินกับเจ้าหน้าที่ทางที่ดินหลาย ก็เลย เอามาคุยกันมาคุยกันกับเพิ่นว่า อ่าดินมันสิบสามไร่เพิ่นสิเอาไว้แต่สี่ไร่ สี่ไร่ อ่าบ้านนี้ก็เลยมา ให้เจ้าหน้าที่เขารังวัดออกให้ผมก็ให้เพิ่นสี่ไร่ แล้วบ้านนี้ที่มันเหลือก็เลยตัวนี้ก็เลยแล้วมาเป็นเก่าไร่สองงาน
อืมก็เหลือเป็นที่วัดสร้างวัด
ครับแต่เป็นที่สร้างวัดเก่าไร่สองงาน
เก้าไร่ ค่ะ
อ่าสำหรับการบ้านนี้ก็พอซื้อแล้วบ้านนี้ก็จังอาจารย์สมพลเราก็มาถวายมานี่ก็ อ่าหลวงพ่อเจ้าคุณวัดสุปัตอ่าแล้วก็ เจ้าคณะจังหวัดวัดอ่าวัดไต่เทิง
อืม
อ่าครับ
แสดงว่า
หลายๆท่านอยู่
เจ้าคุณวัด สุปัต
ครับผม
เป็นเจ้าคณะจังหวัดทางธรรมยุทธ์
ครับผม
เพิ่นรู้ละ
ครับ ลงมาก็มาถวายอยู่นี่ล่ะแต่หมายแต่ก่อนมันบ่มีท่านมีหยังหรอกกัน มีแต่กกศาสตร์กกนั่นก็เอาศาสตร์ปูถวายกับยานี่ล่ะก็จังได้ ลือออกจากทั้งวัดวาสานั่นออกมาจาก
คือตอนตอนวัดปราสาทนั่นเป็นวัดบ้านอยู่แล้ว แต่ว่าตรงนี้นี่ซื้อที่ให้ใหม่
ครับตัวนั้นตัวนั้นที่ที่ที่ปราสาทมันเป็นที่สาธารณะเพราะว่ามาอยู่เป็นที่พักสงฆ์ซื่อๆครับ
ก็เลย อ๋อ ค่ะ
เนี่ยบ้านนี้มันมีปัญหากันเพราะว่าระหว่างดิน ที่พักสงฆ์นั่นมันพันว่ามันไปขึ้นเขตตำบลฝางคำอันนี้ฝ่ายนี่มันเป็นของตำบลขั้นไหล
อืม ค่ะ
กับมันมีปัญหาก็เลย
อ๋อเขาเป็นตำบลคันไร่เนาะ
มาซื้อทั้งนี้ก็เลยเป็นมามาสร้างไปอยู่ขั้นไหลเลย นะสนะครับจังบามันก็ได้เลยมาเฮ็ดบัตรเฮ็ดบาอยู่ทั้งที่
สรุปว่าขึ้นวัดนี่ตั้งตรงนี้นี่ สร้างโบสถ์อันนี้นี่ปีใดค่ะเนี่ย
ไหว
สร้างโบสถ์แล้วเนี่ยเอาวางศิลาฤกษ์วัดโบสถ์เนี่ยค่ะ
สี่หก ประมาณสี่หก อืมสี่หก
สร้างโบสถ์ปีสี่หกเนาะ
ของ อ่าเจ้าภาพนั่นคือคุณแม่ช่อย
เอออ่าอ่า
อ่าแม่ช่อยมณีขาว
เจ้าอ่าที่นี่เราเจ้าภาพคุณไม่ช่วยให้นางฟังเนี่ย แม่ช่อยนี่ก็
แม่แม่ช่อยแม่ช่อยนี่หมายความว่า
อยู่วัด
อ่าพ่อ พ่อและแม่ช่อยเราก็เที่ยวมาหลายเทื่อพ่อมาหลายเทื่อแล้วตกลงว่าเราสิอ่าให้เงินมาสร้างโบสถ์สร้างศาลาตอนแรกเราก็ให้เงินมาก่อนมาสร้างศาลากับกุฏิ อ่ามาสร้างศาลากับกุฏิ
แม่ช่อยนี่คือเป็นโยแม่ชีอยู่วัดปทุมติค่ะ
ครับผมอยู่เป็นชีอยู่วัดปทุม
ตอนนี้แม่ช่อยอายุเท่าไหร่ค่ะ
แปดสิบกว่ามั้ง
ก็ยังอยู่
ยังอยู่ แต่ว่าสุขภาพก็
ไปยากหลายแล้วแล้วก็ได้
บ่ค่อยแข็งแรงไปยากแล้ว
ค่ะเพิ่นมาสร้างโบสถ์ให้เป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์
หลังจากหันมาหลังจากหันมาแล้วบานนี้พ่อแม่ช่อยมานี่นี่บานนี้ เราก็เลยมาซื้อที่ทั้งหลังอีกถวายอีก อ่าที่ตรงนั้นมันยี่ยี่สิบเจ็ดไร่ ทั้งหลังไปอีกแปลงหนึ่งทั้งอีกทั้งหลังมันก็ต่อกันนี่แหละครับ
อ๋อที่คุณนายพาคุณนายยาง
ครับอ่าที่ที่ลงไปไอ้สร้างศาลาพักบุญบำเพ็ญบุญนี่แหละ
เอ่อ อ๋อก็หลังจากตรงนี้ไปนี่
ครับผม
แม่แม่ชีช้อย
ไม่ชี้ช่อย
ซื้อเพิ่มให้
ซื้อเพิ่มให้
แล้วก็ยกให้วัดแล้ว
ยกให้วัดแล้ว
ร่วมร่วมแล้วจุดประสงค์แม่ชีช้อยสิเฮ็ดหยังค่ะเบิ่งข้างหลังน่ะ
อ่า
เพิ่น
การระบุในในเอกสารที่เราถวายนั่นเพราะว่าเวลาเวลาไปไปโอนไปหยังกับผมเป็นผู้พาไป ไปโอนก็บอกว่ายกให้สร้างวัดบ้านใหม่ภูทอง อ่าเขาก็ระบุในเอกสารเลยในระบุในเอกสารเลย
อืม ค่ะ
อ่าไปหยิบเอกสารมาดูใหญ่ทางหลังทางหลังอ่าบ่อรถนั่นเอกสาร
โอ้แม่แม่แม่พอดีนั่งอยากเห็นเอกสารพอดี
เอกสารเอกสารใบนั่นนะ
ฉันหิวฉันหิวข้าวบ่ค่ะกินข้าวก่อน
เพราะว่า
ค่ะเดี๋ยวอีกหน่อยนึงแม่
จ้าจ้า
บัดที่นี่ว่าจุดประสงค์แม่ชีช้อยนี่เห็นว่าอยากเฮ็ดเป็นหยัง
อ่า
ได้ฟังเพิ่นบอกเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหยัง
อ่าในจุดประสงค์นี่แต่ก่อนอาจารย์มหาไทยนั่นตั้งแต่เรายังบ่ทันมรณภาพแล้วว่า อ่าวัดนี่สิสร้างเป็นศูนย์การเรียน
อื
ศูนย์การเรียนของทางศาสนา
ม โอ้
อ่าหมายความว่าจะให้ญาติโยมหรือให้สามเณรหรือให้พระสงฆ์องค์พระเจ้ามาเรียนหนังสืออ่า
อืม
สร้างเป็นโรงเรียนระหว่างสันนั้นคือจุดประสงค์
อ่า
สร้างเป็นโรงเรียน หมายความว่าพระสงฆ์องค์พระเจ้าในเขตนี้หรืออ่าสามเณรในเขตนี้มาเฮียนอ่าจะเป็นเฮียนปริยัติธรรมหรือจะจะเป็นเฮียนอ่าอ่าฝ่ายอ่าหม้อโรงเรียนหม้อสิก็มาที่มีครูมีมีศูนย์เพราะว่าอาจารย์มหาไทยเราสนิทกันกับเมียงอ่าฝ่ายเราเป็นฝ่ายฝ่ายอ่าทางการศึกษานะ
ค่ะ ไผสอนหนังสือเพิ่นเอิ้นว่าพระมจร
ครับ ครับ เอกสารอ่าที่ดินแปลงทั้งหลังอ่ะ
อ๋อ จ้าจ้าจ้า
อ่าพอคุณเหลิมมารักษาการเจ้าอาวาสอยู่เนี่ยเพราะว่าเพิ่นเอาไว้ใช้เพิ่นก็ว่าขั้นไว้น้องก็พ่อใหญ่นี่เออก็สุดใจเพิ่นเออเพิ่นก็ว่าซั่นอ่ะผมก็เลยเอาเอาไว้นี่ละเอาไว้สันบัดหา
บัดบัดที่นี่ตอนนี้ผู้ใดเป็นเจ้าอาวาส
อ่ารักษาการเจ้าอาวาสคือพระครูเหลิม
เพิ่นอยู่วัดใดค่ะ
วัดปทุมรองเจ้าอาวาสวัดประทุม
อ๋อ ยังไม่มีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสที่นี่
ยังครับยังยังไม่มี
รักษาการอยู่
ยังรักษาการ
อ๋อยิ่งดีเลยแต่งั้นน่ะ
พระสงฆ์องค์พระเจ้ามาอยู่นี่ครับบ่ท่านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งจริงๆบ่ท่านมีอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งจริงๆก็อยู่ ก็มาอยู่ชั่วคราวสมัยแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีปูเฒ่าอยู่นี่ ปูเฒ่าเราเรามาอยู่นี่ที่แรก อ่าหลวงพ่ออาจารย์มหาไทยบอกว่าเออปูน่ะก็ซื้อปูมา ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ซื้อมาคือกันเออแต่มาสองมานี่ห้ามบ่ให้ตายแล้วว่าคันวัดบ่ทันแล้วห้ามบ่ให้ตายจังว่าว่ามันสิห้ามฟังอยู่บ่แต่ว่าปูน่ะตายไปแล้วล่ะยังเหลือแต่ผมเนี่ยซื้อมายังยังอยู่นี่ มุกตัวนี้อาจารย์มหาไทยเพิ่นว่า เฮาก็จะเอาโต๊ะมานั่งเด่นนี่เพิ่นว่า นั่นมื้อแลงมาพอได้รับอากาศเย็นๆเพิ่นว่า
สูไว้แล้วไทยกวดเนาะ
แต่เพิ่นยังบ่ทันมรณภาพ
แต่
เป็นการสิมาอยู่พี่เป็นบ่เนี่ยพ่อ
ความตั้งใจเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากออกมาอยู่ที่แต่ก่อน
เพิ่นบ่อยากอยู่ในเมือง
บ่อยากอยู่ในเมืองเบื่อ
มันสะอาดสะดวกสบายนะ
อย่างหนึ่งพี่น้องป้องปายเพิ่น
กะบานนี้เพิ่นเพิ่นว่า
มาจาก ลาว
คันเพิ่นมาอยู่นี่มานี่ซุ่มพี่น้องปองไปหาขึ้นมาเยี่ยมมายามก็จะง่ายเพิ่นว่ากันเนาะ
อืม
ซุ่มพี่น้องเพิ่นก็ขึ้นมาตัวตอนเพิ่นเสียสิไปเฮ็ดงานศพอยู่กรุงเทพก็เพิ่นก็มา
แม่น ค่ะ
คือสิแม่นนี่ดอกเพิ่น
นี่แหละมาเบิ่ง ยายจอยเบิ่งอีหลีเด้อเพิ่นว่าเอิ้นเพิ่นพาเอิ้นยายจอย
อืมค่ะ โอ้
เขียน
กะแล้วว่าพี่น้องป้องปายเพิ่น
ยกขึ้นมาจากไหนวะ
เลยนะ
บอกครับ ว่า
ได้บ่ล่ะ
หยุดเพิ่นบ้าง
แนวดอกอูแมนมาให้
โบสถ์งามคือหยังนี่ได้หากบ่มีผู้ใดมาบูรณะ
บ่ได้เข้าง่ายๆได้โอ้ยน้ำไหล
จากแล้วสิ กี่ข้าน อันรูปเหมือนเราเนี่ยเราสร้าง น้ำมือถูกก็ใส่ กับเครื่องแต่งตัวก็ใส่เครื่องตกแต่งในหมองสีว่างในพระ แล้วการแมงปลาคุก
จอยมาบอก สาธุขอให้ลูกหลานไปเพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าวให้โชคๆหมานๆรวยเด้อเจ้าที่เพิ่นปกปักรักษาพาลูกหลานที่ดีเด็กเริ่มเนาะ พ่อใหญ่ไกล <laughs> มันเป็นผู้อันยามละหมาดอันที่ธรรมะ
ก็อาจจะลดความหรืออันตรายได้ แต่เป็นเณรหรือเป็นพระนี่ ก็จะมีโยมอุปัฏฐากหรือว่าโยมค่ำญาติโยมร่วมทำบุญที่วัดภูทอง อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ณ วันที่ ยี่สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำบุญสังฆทาน